ทุกคนครับตอนนี้กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนนะครับเมื่อเอกสารชั้นความลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐรั่วไหลออกไปบนแพลตฟอร์มออนไลน์ชนิดของเอกสารมีหลายชนิดครับหลักๆก็คือเอกสารที่ถูกประทับตราว่าลับหรือ Secret และลับสุดยอดหรือ Top Secret นะครับบางฉบับเนี่ยถูกตีตราด้วยว่าเป็นเอกสารที่ห้ามเผยแพร่ออกไปให้คนต่างชาติโดยเฉพาะหน่วยข่าวกรองต่างชาติหรือบางฉบับก็ให้เผยแพร่เฉพาะในกลุ่มประเทศ Five Eyes หรือว่ากลุ่ม 5 ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับมีสหรัฐ แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เท่านั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือเอกสารลับที่รั่วไหลออกมาไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของการสอดแนมประเทศที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสหรัฐเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีข้อมูลในการสอดแนมประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพันธมิตรของสหรัฐด้วยมีประเทศไหนบ้าง เช่น เกาหลีใต้ อิสราเอลครับ อย่างอิสราเอลเนี่ยมีข้อมูลระบุว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลเป็นฝ่ายสนับสนุนให้เกิดการประท้วงต่อต้านแผนการปฏิรูประบบตุลาการของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับ หรือว่าเกาหลีใต้เองก็มีข้อมูลที่ระบุว่ามีการหารือกันภายในเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้เกี่ยวกับเรื่องที่สหรัฐพยายามกดดันให้เกาหลีใต้ส่งมอบเครื่องกระสุนให้ยูเครนซึ่งมันผิดจากจุดยืนของเกาหลีใต้ด้วยพอเอกสารออกมาแบบนี้มันไม่ได้กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนหรือว่าเกาหลีเหนือเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็สร้างความกระอักกระอ่วนใจให้สหรัฐกับบรรดาชาติพันธมิตรที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกันเป็นอย่างมากด้วยครับคำถามสำคัญตอนนี้ก็คือใครเป็นคนปล่อยเอกสารสู่แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับตอนนี้ยังจับมือใครดมไม่ได้จากข้อมูลในวันที่ 11 เมษายนเวลาประมาณ 6 โมงเย็นครับมีการคาดการณ์กันไปหลายทฤษฎีด้วยกันนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงคนวงในในหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐเนี่ยแหละครับที่เป็นคนปล่อยข้อมูลอาจจะมีจุดประสงค์เพื่อต้องการบ่อนทำลายความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐครับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงก็ตั้งข้อสังเกตออกไปอีกนะครับว่าจริงๆแล้วรัสเซียอาจจะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้มีความต้องการที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมเพื่อสร้างความเข้าใจผิดหรืออีกด้านหนึ่งสหรัฐเองเนี่ยแหละครับก็อาจจะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความจงใจที่จะหลอกให้รัสเซียเนี่ยหลงกลในการวางยุทธศาสตร์ในการต่อสู้กับยูเครนช่วงฤดูใบไม้ผลิด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของใครกันแน่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ